เราน่าจะอัปเกรดอะไรเข้าไปให้มันได้นะ รุ่นใหม่ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้หน้ากากที่ผมเอามารีวิวก็เป็น LG Puricare Mask เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ครับ มีการปรับปรุงมาหลายอย่างเลย เดี๋ยวในรีวิวนี้พงค่อยๆเล่าให้ฟังทีละอย่างครับว่าหน้ากากตัวนี้ดียังไงบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นจากหน้ากากรุ่นเก่ากันก่อนดีกว่าครับ หน้ากากรุ่นเก่าถ้าเกิดดูแค่ภายนอกแบบนี้ครับ จะเห็นว่าตัวเก่าจะมีสีขาวที่ขาวกว่านะครับ ตัวใหม่เนี่ยก็จะออกไปในทางนวลตากว่าครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงขนาดเนี่ยจะเห็นว่าตัวใหม่จะมีความกว้างที่สั้นกว่าครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาไม้บรรทัดมาวัดตรงๆนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวรุ่นเก่าเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 16 เซนกว่าๆครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นใหม่เนี่ยขนาดก็จะสั้นลงครับ ตรงนี้ผมอาจจะวัดยากนิดนึงเพราะว่าตัวรุ่นใหม่นี่มันตั้งไม่ได้ครับ ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมีขนาดอยู่แค่ประมาณ 15 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งในจุดนี้ก็จะทำให้หน้ากากรุ่นใหม่มีน้ำหนักลดลงที่น้อยกว่าหน้ากากรุ่นเก่า ของเก่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 104 กรัม แต่ว่ารุ่นใหม่อยู่แค่ 94 กรัมเท่านั้นเอง คือตอนที่ผมใช้ตัวรุ่นเก่าก็จะรู้สึกว่ามันสวมใส่แล้วก็รู้สึกเบาสบายแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาใส่รุ่นใหม่ก็รู้สึกได้ชัดเจนมากกว่าเดิมครับว่ามันเบาขึ้น แล้วก็ให้ความคล่องตัวที่มากกว่าเดิม แล้วนอกจากนี้สิ่งที่ทาง LG พัฒนาขึ้นมาอีกก็คือหน้ากากในรุ่นใหม่ครับมีการที่จะซีลให้สนิทมากกว่าเดิมครับ หน้ากากรุ่นเก่านะครับตอนที่เราใส่ Inner Filter เข้าไปด้านในจะเห็นว่าตัว Inner Filter จะอยู่ในชั้นของซิลิโคน แต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตัว Inner Filter จะอยู่ระหว่างหน้ากากชั้นนอกกับตัวซิลิโคนหน้ากากชั้นในนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะอธิบายเพิ่มผมขอเปิดตัว Inner Filter เพื่อที่จะมาดูสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาอีกอย่างนึงครับ คือถ้าเกิดย้อนไปในรีวิวที่แล้วนะครับ ในรีวิวผมเห็นหลาย ๆ คนเลยครับ มาคอมเมนต์ว่าอยากที่จะให้หน้ากากรุ่นนี้มีไมโครโฟน แล้วก็มีตัวลำโพงครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับคนด้านนอกได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทาง LG เหมือนกับรู้ใจคนไทยครับ ใส่ 2 สิ่งนี้เข้ามาให้เราครับ ทาง LG เรียกชื่อเทคโนโลยีนี้ว่า Voice On โดยที่ถ้าเกิดเรามาดูที่ใต้หน้ากากนะครับ ตรงนี้จะเห็นมีรูเล็กๆอยู่ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ทาง LG ฝังตัวไมโครโฟนเข้าไป แล้วก็พอเราเปิดสวิตช์เปิดไมโครโฟน เสียงที่ออกมาก็จะมีลำโพงออกมาที่ด้านหน้าตรงนี้ครับ ซึ่งจริงๆในส่วนนี้เดี๋ยวพงจะมีบททดสอบให้ได้ดูนะครับว่าระหว่างเปิดไมโครโฟนกับปิดไมโครโฟนเสียงที่ได้มันชัดแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ว่าเรามาดูเรื่อง inner filter กับเรื่องการซีลดีกว่าครับว่ามันสนิทแค่ไหน เวลาที่เราใส่ inner filter เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีหมุดเล็กๆ อยู่ 4 มุมครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ตัว inner filter มันไม่ขยับเขยื้อนครับ แล้วก็ถูกล็อกอยู่กับที่ แล้วหลังจากนั้นเราก็หยิบชิ้นส่วนที่เป็นซิลิโคนที่ผลิตจากซิลิโคนในเกรดการแพทย์เหมือนกับในรุ่นที่แล้วครับแล้วก็ได้การรับรองมาเหมือนในรุ่นที่แล้วเลยเราประกบลงไปครับทีนี้เราจะเห็นว่าตัวหน้ากากด้านนอกกับหน้ากากด้านในที่เป็นชั้นซิลิโคนเนี่ย จะประกบแล้วก็ทับตัว inner filter อยู่ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่ามันมีการปิดแล้วก็ซีลได้สนิทมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็เวลาที่เราหายใจออกนะครับตรงนี้จะต้องผ่าน inner filter ชั้นนี้ก่อนครับผมขออนุญาตถอดตัวซิลิโคนออกเพื่อที่จะทำให้เห็นภาพง่ายขึ้นเวลาเราหายใจออกจะต้องผ่าน inner filter ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีลิ้นที่จะคอยเปิดปิดครับเวลาเราหายใจออกตัวลิ้นก็จะเปิดแล้วก็จะผลักลมหายใจของเราออกไปด้านนอกตรงนี้ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้เราเห็นว่าทาง LG ออกแบบมาให้หน้ากากตัวนี้มีการซีลอากาศที่สนิทมากขึ้นแล้วนอกจากนี้ครับตัว hepa filter ก็ยังใช้เป็น hepa filter ในคุณภาพที่สูงเหมือนรุ่นเดิมแล้วก็มีขนาดเท่ากับรุ่นเดิมด้วยครับสามารถเอาไปใส่ทดแทนกันได้แต่ว่าตำแหน่งการใส่ที่ตัวหน้ากากก็จะเปลี่ยนไปครับของรุ่นเก่านะครับจะเห็นว่าตัว hepa filter จะถูกใส่อยู่ด้านนอกตรงนี้ครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่นะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะไม่มีที่ใส่ hepa filter แล้วครับตัวช่องใส่ hepa filter ตรงนี้จะย้ายมาอยู่ด้านในแทนครับแล้วก็จะดูดอากาศจากด้านในเข้ามาแทนแล้วตรงนี้ก็สัมพันธ์กับเรื่องที่ทาง LG พัฒนาขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับในรุ่นเก่าตัวพัดลมจะสามารถใช้งานได้ที่3ระดับใช่ไหมครับเบากลางหนักแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ใช้งานได้ที่4ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วก็8ชั่วโมงครับแต่ว่ารุ่นใหม่ตัวพัดลมจะทำงานตามการหายใจของเราเลยครับเวลาที่เราหายใจเบาตัวพัดลมก็จะหมุนช้าครับแต่เวลาที่เราหายใจแรงขึ้นตัวพัดลมก็จะเร่งรอบเพื่อที่จะทำให้อากาศไหลเวียนเข้ามาสัมพันธ์กับการที่เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกนั่นเองครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่หน้ากากรุ่นนี้สามารถใช้งานได้สูงที่สุด8ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วก็ยังใช้สาย USB ในการชาร์จอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าสิ่งที่พิเศษขึ้นมาอีกก็คือหน้ากากรุ่นใหม่สามารถที่จะเชื่อมต่อตัวบลูทูธกับตัวมือถือได้ครับแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันตอนนี้ในวันที่พงอัดรีวิวก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการครับคือถ้าเกิดว่ามีการใช้บริการแล้วเนี่ยเท่าที่พงทราบข้อมูลมาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็เข้าไปเช็คได้ครับว่าฟิลเตอร์ต้องเปลี่ยนหรือยังแล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ในระดับเท่าไหร่รวมถึงสั่งเปิดปิดตัวเครื่องหน้ากากนี้จากตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยครับแล้วก็สิ่งที่หลายๆคนถามเข้ามาครับว่าตัวฟิลเตอร์ต่างๆสามารถใช้งานได้ยาวนานเท่าไหร่ครับทาง LG ก็แจ้งในสเปคมาให้ครับว่าตัว hepa filter สามารถใช้งานได้ที่30 วันแล้วก็ Inner Filter ใช้งานได้1วันครับโดยที่ตรงนี้จะอิงจากระยะเวลาใช้งานต่อวันก็คือ8ชั่วโมงครับถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่ถึง8ชั่วโมงเราก็สามารถที่จะยืดระยะเวลาของการใช้งานฟิลเตอร์พวกนี้ออกไปได้อีกนอกจากนี้หน้ากากชิ้นนี้ยังผลิตจากวัสดุที่สามารถนำไปใช้ซ้ำได้ก็จะช่วยลดการสร้างขยะเพราะฉะนั้นตรงนี้หน้ากากตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าครับว่าระหว่างหน้ากากรุ่นเก่ากับหน้ากากรุ่นใหม่เวลาที่เราใส่แล้วก็พูดคุยกับคนข้างนอกคนที่อยู่ข้างนอกจะได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้างครับโดยที่พงจะเริ่มจากหน้ากากรุ่นเก่าก่อนนะครับแล้วก็พงจะเปิดพัดลมให้เหมือนเวลาที่เราใช้งานจริงๆครับ ตอนนี้ผมก็ใส่หน้ากากตัวนี้แล้วนะครับเวลาที่ผมพูดกับคนอื่นเนี่ยผมจะรู้สึกได้ยินชัดเจนเลยครับว่าเสียงด้านในมันก้องๆครับแล้วก็คนที่อยู่ด้านนอกตรงนี้น่าจะรู้สึกเหมือนกับผมครับว่าเสียงที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันถูกบล็อกด้วยหน้ากากตรงนี้อยู่เวลาที่เราพูดคุยกับคนด้านนอกก็อาจจะต้องพูดให้ดังขึ้นสักเล็กน้อยครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นหน้ากากรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าผลที่ได้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะใส่หน้ากากรุ่นใหม่นะครับแล้วก็จะเปิดตัวหน้ากากเหมือนเดิมครับให้เหมือนกับการใช้งานในสถานการณ์จริงๆเลยเวลาที่เราจะเปิดใช้งานหน้ากากตัวนี้สวิตช์เปิดอยู่ด้านล่างครับกดค้างเอาไว้จนมีเสียงดังตี๊ดก็แปลว่าหน้ากากรุ่นนี้เปิดทำงานเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เวลาที่ผมใช้งานผมก็จะยังไม่ได้เปิดตัวไมโครโฟนกับตัวลำโพงนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าหน้ากากตัวนี้เมื่อเทียบกับหน้ากากรุ่นเก่ามันมีเสียงที่พูดคุยออกไปเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้ทุกคนน่าจะได้ยินกันพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวไมโครโฟนแล้วกันครับ เวลาที่เปิดไมโครโฟนเราก็แค่กดปุ่มด้านล่าง1ครั้งครับก็จะมีเสียงติ๊ดๆก็จะเป็นการเปิดไมโครโฟนกับตัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้พงเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ยินเสียงพูดของพงที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีความดังที่มากขึ้นครับโดยที่พงลองเอาไปพูดคุยกับคนอื่นนะครับทุกคนก็พูดเหมือนกันครับว่าเสียงที่ได้ยินมันชัดเจนแล้วก็มีความดังมากขึ้นมากกว่าหน้ากากรุ่นเก่าครับมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวพงจะเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าหลังจากที่พงลองไปใช้งานมาประมาณ 2-3 อาทิตย์พงรู้สึกยังไงกับหน้ากาก LG Puricare Mask ในรุ่นใหม่ตัวนี้บ้างครับแต่ว่าก่อนอื่นย้อนไปดูหน้ากาก Puricare Mask LG รุ่นเก่าที่พงเล่าไว้ครับตอนนั้นพงเล่าว่าตอนที่พงลองใช้งานมันรู้สึกเบารู้สึกสบายรู้สึกสะอาดมากๆครับเวลาที่เราใช้งานแต่ว่าพอมาเป็นรุ่นนี้นะครับพงรู้สึกว่ามันคล่องตัวมากขึ้นครับเพราะว่าตัวหน้ากากมีน้ำหนักที่เบากว่าเดิมแล้วก็เวลาที่พูดคุยกับคนอื่นตรงนี้มันมั่นใจมากกว่าเดิมครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเปิดตัว speaker แล้วก็ให้เสียงมันออกไปข้างนอกได้ชัดเจนขึ้นดังขึ้นครับตรงนี้เวลาที่สื่อสารกับคนอื่นมั่นใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาที่คุยโทรศัพท์ครับตรงนี้สามารถถือโทรศัพท์ได้สะดวกมากขึ้นเพราะว่าตัวความกว้างของหน้ากากมันสั้นลงเวลาที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาก็จะติดตัวหน้ากากตรงนี้น้อยลงเช่นกันแล้วก็ตอนนี้มาถึงส่วนสุดท้ายของรีวิวนี้นะครับผมขอสรุปสั้นๆเกี่ยวกับหน้ากากตัวนี้แล้วกันครับหน้ากาก LG Puricare Mask รุ่นใหม่นี้นะครับถ้าเกิดเทียบกับรุ่นเก่ามันมีความดีเพิ่มขึ้นหลายๆอย่างเลยครับนอกจากจะซีลได้สนิทมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นเพราะว่าน้ำหนักเบาลงทำให้เราใส่แล้วก็คล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ตัวรอบของพัดลมเนี่ยยังสามารถที่จะปรับการทำงานออโต้ให้เข้ากับการหายใจของเราครับหายใจเบาพัดลมก็จะทำงานช้าหายใจหนักขึ้นพัดลมก็จะทำงานเร็วขึ้นครับไม่เหมือนกับรุ่นเก่านะครับที่เราจะต้องมาคอยป ปรับตัวความแรงของพัดลมให้เข้ากับลมหายใจของเราเอง แล้วก็ที่ดีที่สุดคือเวลาที่เราใช้งานแล้วพูดคุยกับคนอื่น มีไมโครโฟน มีลำโพงช่วยให้เราสื่อสารกับคนที่อยู่ด้านนอกได้สะดวกแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวของตัวหน้ากาก LG Puricare Mask รุ่นใหม่จากพงครับ ถ้าเกิดคิดว่าคอนเทนต์นี้ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดู ยังไงพงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พงต่อไปหน่อยครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ